เดี๋ยวรอซีรีส์ on ก่อน
ใช่ เฮ้ยซีรีส์ ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินดีกว่าครับว่าเฮียจีบผมจริงหรือเปล่า
ไม่เคยคิดว่าจะเปิดใจ ที่จะ
คิดถึงเฮียด้วย
รักใครได้อีกแล้
เมื่อกี้ก็ถามครับคิดถึงครับคิดถึง
ว
รักนุนิวหรือว่าเฮียรักหนูเกื้อ
กลัวต้องเสียใจกลัวต้องร้องไห้
นุนิวหนูเกื้อคนเดียวกัน
จะใจความรู้สึกให้ใครแต่โลกก็จะผ่านมา
ก็ เป็นแฟนเยอะครับ
เมื่อได้พบคนที่ตามหา
ห่วงที่แบบ มันนิดนึงอะที่ แม็กรับส่งอะไรเงี้ยแล้วแบบกลับกันบ่อยเนี่ย ตั้งแต่1 ขวบ29 ปีไม่เคยเจอใครดีที่สุดในชีวิตขนาดนี้มาก่อนแล้วก็น่ารักขนาดนี้มาก่อน
ตั้งใจรักเธอ
มันมากกว่าพี่น้องเป็นนานแล้ว งอนนิดนึงเพิ่งเป็นแต่อันนี้รู้กัน เพราะว่ามีคน ทำแฮชแท็กแม็กนูนิว รู้อยู่แล้วพูดบ่อยเดี๋ยวก็เบื่อหรอก
ว่าจะรักษามันเอา
พูดอะไรอ่ะ
รักนะ
ไว้
เอ้ย
ตั้งใจรักเธอให้ดี
รักเหมือนกันครับ
อืม
เรื่อยไป
สำหรับผมก็น่าจะแคร์มากมากที่สุด มากที่สุดในชีวิต
มองปัจจุบันแล้วกันแล้วตอนนี้รู้สึก
ฉันนั้นจะขอทำมันให้ดีที่สุดเลย
เอ้า
เลี้ยงเฮียเฮียรักนะ
บนโลกนี้ที่มันใจร้าย
เดี๋ยวดิ
การได้รักเธอคือความหมา
เฮียเป็น daddy daddy เหรอ อืม daddy สี่
ย
ใช่
ฉันโชคดี
เฮียก็รักหนูนะ
ครับหนูก็รักเฮียเหมือนกันครับ
ที่ได้เจอเธอ ให้เธอได้รู้ว่าฉัน
เพิ่งสารภาพรักไปเมื่อวาน
ตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป รักที่เธอให้มาฉันขอสัญญา ว่าจะรักษามันเอาไว้ตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป บังเอิญพบเธอแต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมันให้ดีที่